สวัสดีค่ะ เจ เค โนพามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะ พื้นที่กว้างขวางค่ะ ราคาถูกด้วยนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ อยู่ติดกับริมแม่น้ำชีเลยค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับการทำเป็นบ้านสวนริมน้ำนะคะ คาเฟ่รีสอร์ทนะคะ สวยๆค่ะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้เนื้อที่กว้างขวาง ห้าสิบ ไร่เลยนะคะ ราคาเหมาแปลงเพียง สาม ล้านบาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน มีบ้านให้ด้วยนะคะ พร้อมอยู่อาศัย สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง เข้าออกสะดวกสบายค่ะ ที่ดินโฉนดคุดแดงนะคะ พร้อมโอนได้ทันทีค่ะ อยู่ที่บ้านปากเป่ง ตำบลเขื่องคำ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรนะคะ บรรยากาศร่มรื่นรายล้อมไปด้วยต้นไม้มากมายนะคะ บรรยากาศอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เหมาะสำหรับการทำคาเฟ่ ทำรีสอร์ทเลยค่ะ พื้นที่กว้างขวางราคาถูกขนาดนี้สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ โทรคุยกับผู้ขายเลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะคุยรายละเอียดหรือว่าต้องการขอพิกัดเพิ่มเติมหรือไปชมพื้นที่จริงติดต่อกันโดยตรงได้เลยนะคะ เจ เค โนเพียงมาแนะนำให้ชมค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ เจ เค โนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ